ครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชม มิตซูบิชิ T130 ถังบนนะครับค่อนข้างหายาก นะครับในปัจจุบันสมัยก่อนในอดีตเนี่ย ตัวนี้เข้ามาค่อนข้างเยอะอันนี้จากเซียนรุ่นเก่านะฮะ แล้วก็ปัจจุบันรุ่นหลังๆนี่ก็ หายากละ เป็นเครื่องเล็กๆนะครับ 23 cc กำลังน่ารักน่ารักนะฮะตัวนี้เป็นแบรนด์มิตซูบิชินะครับแล้วก็มารุยาม่าซื้อไป ก็ไปแปะชื่อมารุยาม่านะครับเปลี่ยนเป็นสีส้ม นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นถังบนตัวเล็ก 23 cc น้ำหนักไม่มากแต่มาพร้อมความแข็งแรงเลยเพราะว่ามันเป็นเครื่องเก่านะฮะสังเกตจากตรงนี้ครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับเป็นโลหะหมดเลยนะครับ โอ้โหใช้ยันลูกบวชเป็นเจ้าคณะอำเภอเลยพี่น้อง เอาไปในราคาวันหยุด 3,000 บาทรวมจัดส่งครับเบาๆนะครับมือเร่งเปลี่ยนให้แล้ว เป็นแว้นๆนะครับใส่นวมกันร้อนให้สภาพโดยรวมสวยเลยนะครับ T130 นะฮะมือสองญี่ปุ่นหางสวิงได้นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับพี่น้องครับของแถมมีใบมีดบังหญ้าสายสะพายนะครับมีประกัน4 เดือน สตาร์ทไม่หนักครับเบาๆครับ เครื่องแน่นๆเลย เสียงเพราะ เสียงเพราะรอบเร่งดี เสียงเพราะรอบเร่งดีดึงเบาๆครับ ใครที่เป็นบิ๊กแฟนถังบน ก็ไม่ควรพลาดนะถังบนนะสวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่นะครับโอ้รอบเร่งดีเสียงเพราะใสๆแล้วก็ แข็งแรงนะฮะเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นแมกนีเซียมเนาะ ไม่แทบจะไม่มีพลาสติกเลยเห็นแต่ถังน้ำมันเนี่ยที่เป็นพลาสติกที่เหลือนี่แข็งแรงหมดเลยน้ำหนักประมาณสัก5 โลนะผมว่าประมาณนี้นะครับ ผมว่าประมาณนี้ไม่หนักครับอยู่ในเวทที่ยังอยู่ในเกณฑ์เบา แต่1คลาสสิก2ทนแน่ๆนะครับทนแน่ๆ นะครับใครสนใจสเปคแบบนี้ 3,000 บาทในวันหยุดนี้ครับสั่งซื้อเข้ามาได้เลยครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ